สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel Anime Fantasy Game นะครับผมวันนี้มารีวิวเกมมือถือบ้างนะครับห่างหายจากการรีวิวเกมมือถือใหม่ๆมานานนะครับอันนี้เป็นเกมแนว Idle Tactic นะครับอิงไปทางแฟนตาซีนิดนึงนะครับ ก็คือมีทั้งแบบ อัศวิน มีอัศวินขี่ม้า มีมือปืนอะไรแบบนี้มีหุ่นยนต์ด้วยนะเป็นเกมแนว Tactic Idle นะครับ ก็คือจัดทีม แล้วก็สามารถปล่อยอัตโนมัติเก็บหาของหา ยา EXP อะไรพวกนี้ในแบบ ออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา login กันก่อนนะครับ สามารถ login ผ่านทั้ง Google Facebook แล้วก็ Tourist นะครับเดี๋ยวเราเป็น Tourist ละกัน มาลองทดสอบนะครับ เริ่มเกมมานะครับ รูปแบบเกมนะ ก็จะเป็นแนว Tactic Idle อย่างที่บอกไปนะครับผมก็คือ เราจะสามารถปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะ มันจะหาของอัตโนมัติไปเรื่อยๆในส่วนของ Idle นะครับ แม้กระทั่งออฟไลน์อยู่นะครับ แล้วก็เวลาลุยด่านเนี่ย เราก็จะได้เล่นในแบบ Tactic จัดทีมทั่วไปนะ เป็น turn-based นะครับผม โอเค มาดูการจัดทีมนะครับ เริ่มมาเนี่ยก็จะเขาให้ตัวละครนะครับ ตัวมันจะมีเป็นสาย melee แล้วก็สาย range นะครับ melee นี่จะเป็นพวกตีใกล้นะ แล้วก็ตัวตีไกลเดี๋ยวจะได้มาทีหลังนะครับผม โอเค ตอนนี้เรามีแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวโล่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวทหารม้านี่ เราสู้กับค้างคาวปีศาจ โอ้โห ทหารนี่แต่งชุดอย่างกับพวกมองโกล นะ อันนี้คือมองโกลแล้วนะ หัวมันเลยจะล้นๆหน่อยหนึ่ง โอเค ผ่านด่านแรกนะครับ เนี่ยได้ตัวละครเพิ่มนะครับ ตัวต่อมาที่เราได้มานะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นสาย range นะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์นะครับ คือ แฟนตาซีสุดๆ ไม่รู้ว่าปนกันมาได้ยังไงนะ <laughs> โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวแบบยิงไกลนะครับ เราสามารถวางได้ทั้งในแถว middle แล้วก็แถว back นะครับ คือจริงๆแถวไหนก็ได้ แต่เขา tutorial จะกำหนดให้เราลงไปในแถว middle ก่อนนะครับ ส่วนพวกตัวตีใกล้เนี่ย พวก สาย melee นะครับ ก็จะให้ไป ยืนอยู่ front นะครับ แถวหน้า ตรงนี้เราสามารถกดใช้ ulti ได้นะครับนี่ โอ้โห ดูหุ่นยนต์ยิง มีสายเพียบ โอเค kill ได้หนึ่ง เรียบร้อย ผ่านด่านกันง่ายๆนะ นี่ได้ทั้งยา EXP นะครับ แล้วก็เหรียญทองนะ ซึ่งเอาไว้ใช้ในการ up level แล้วก็ตีบวกของนะครับ ลุยด่านต่อไปนะครับ challenge ต่อเลย ในการปรับ speed แล้วก็ปรับ auto เนี่ยต้องรอผ่านก่อนนะครับก็คืออันเนี้ย auto ได้เมื่อเคลียร์ stage 1-8 นะครับแล้วก็ speed ปรับได้เมื่อเคลียร์ 3-3 นะครับทหารม้า บุกเข้ามาแล้วก็ปืนใหญ่ยิงตาม ทหารทวน นี่ รู้สึกเลือดเริ่มลดเยอะเนี่ยอ๋อเป็นเพราะเราเอาม้าลุยเข้ามาด้วยนะจริงๆคือ ม้านี่ควรจะอยู่ข้างหลังนะไม่ต้องรีบได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็เหมือนได้เป็นอาวุธกับชุดเกราะมาด้วยนะครับ โอ้ได้ปืนยาวนะครับโหปืนนี้ยาวกว่าตัวเองอีกนะ โอเค ก็ได้ตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจัดทีมกันต่อใช่ไหม เขาจะพาเรากลับมาที่หน้าฟังก์ชันหลักของเรานะครับตรงนี้จะมีการจัดตัวละครนะครับของในกระเป๋าการอีโวตัวละครการซื้อของแล้วก็ summon ตัวละครได้ด้วยนะครับ เข้าไปที่โหมดฮีโร่ของเราติดกดไปที่ตัวปืนที่ได้มาใหม่นะครับนี่เราสามารถ up level ได้ตรงนี้นะครับ โดยใช้ไอ้นี่นะ มันจะเป็นเม็ดเลเวล ที่เราเก็บมาได้นะครับอันนี้ให้อัพถึงเลเวล5 Sharp Shooter โอเคแล้วก็ให้ติด อาวุธนะครับเป็นมือปืนแต่ติดมีด แจ่มไปเลย ตอนนี้เราเข้าไปที่ main line Battlefield นะลุยต่อนะครับ เอาละ challenge ต่อ ด่านที่ 1-4 นะครับ เราได้ตัวใหม่มาแล้วก็ต้องเซตลงไปหน่อยนะครับตัวมือปืน อยู่ที่แถวหลังสุดนะ ตัวอื่นยังเลเวล1กันหมดเลยมีมือปืนเลเวล5นะครับ คราวนี้เรารู้แล้วเราจะไม่เอาม้ารีบบุกไปนะ นี่ทหารควรเคลียร์ก่อน นี่แล้วปืนยิงตามเอาปืนยิงไปไหนวะเนี่ย แล้วตัวปืนผมมันยิงไปไหนนะเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวปืนหุ่นยนต์นะ ค่อนข้างยิงมั่วนะครับ โอเคก็ยังผ่านด่านได้อยู่นะ หุ่นยนต์เนี่ยถ้าเป็นตัวแรกที่เปลี่ยนนะผมตรงนี้นะครับเป็นการกดรับของนะครับจะมีหีบทางซ้ายนะก็คือของที่ได้จากการที่มันเปิดเป็นระบบ Idle อยู่นะครับคือเราออฟไลน์ไปเนี่ยเช้ามา ปิดปุ๊บเราเข้ามากดรับอย่างนี้ก็ได้นะก็จะได้ของนะครับก็จะมีทองมี EXP นะครับ โอเคเลเวล3แล้ว ลุยต่อนะครับ เดี๋ยวขอไป up level นิดนึงดิ รู้สึกว่า frontline เรามันบางมานิดนึงมาดูของแจกก่อนดีกว่า Welcome Collect All ไม่ให้อะไรเลยขอบคุณมาก <laughs> แล้วตรงนี้คืออะไรครับอ๋อเป็นของรางวัลที่เราได้จากการผ่าน Achievement นะครับความสำเร็จต่างๆนะอันนี้ก็คือเลเวล2นะครับแล้วก็ อันนี้ผ่านด่าน 1-4 ก็จะได้เพชร250ด้วย เพชรนี่เราเอาไป summon ได้ใช่ไหมโอ้ยมีชุดเกราะด้วย โอเค แล้วก็นี้คือ Login Daily นะครับDaily เนี่ยเราจะต้องทำแต้มให้ได้จนถึง 100 นะครับ ถึงจะได้ของรางวัลมันนะ พอเราทำไปทีนึงเนี่ยแต้มก็จะเพิ่มมานิดนึงนะครับ พอถึง 20 เราก็จะเก็บ 20 40 60 80 เนี่ยเราจะเก็บหีบได้นะครับ นี่เราเปิดได้ 2 อันแล้วเนาะ ปึ๊บได้เพชร 20 แล้วก็อันนี้เป็น โซ รูเบไลท์นะครับเอาไว้สำหรับพัฒนาฮีโร่เหมือนกัน 20 อัน ได้เพชร 30 โอ้ได้กล่องอะไรไม่รู้ด้วย โอเคไปที่ช่องกระเป๋าของเราเปิดกล่องกันเลย อ๋อเป็น random อุปกรณ์นะครับ equipment เปิดไป อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องประดับเหรอ talisman น่าจะเป็นพวกเครื่องประดับนะครับ แล้วก็อันนี้ a little go นะครับ a little go a little bit ก็ go เล็กน้อยนะครับ ได้มา 8,001 นะ โอเค ต่อไปเราไปดูที่หน้าโหมดฮีโร่ของเรานะครับ แล้วก็ นี่เราสามารถ wear all ก็ได้นะ หรือว่า take off ออกก็ได้นะครับ นี่เปลี่ยนชุดสวมใส่เรียบร้อย อัพเลเวลตัวปืนซะหน่อย เป็นเลเวลเท่าไหร่แล้ว6แล้วนะ ตัวม้าไม่มีเกราะเลย เอาเลเวลไปสัก อ๋อ ต้องอัพเลเวลก่อนนะ มันถึงจะใส่เกราะได้นะครับ โอเค ม้านี่ตายบ่อย ใส่ โอ้โห ม้าถือปืนน่ะ ม้ามีธนูกระดาษแต่ถือปืนนะครับ ส่วนเอาตัวปืนเนี่ยมาใช้ถือมีด โอเค เราเข้าใจได้นะ <laughs> เดี๋ยวติดดาบให้ตัวนี้หน่อย แล้วหุ่นยนต์เราล่ะ นี่ โอเค เราจะอัพเลเวลแบบให้มันเท่าๆกันนะ เลเวล6ใช่ไหมไป6นี่ม้า6ตัวนี้ปึ๊บไอ้นี่เราหมดนะ สีเขียว common เราหมดนะครับ พอเลเวล11นะ เราจะสามารถ unlock skill ใหม่ได้นะครับ14 แล้วก็เลเวล41ด้วยนะ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ในเกมนี้มันจะมีระบบเผ่านะครับ คือ น่าจะเป็นเผ่าหรือว่าเป็นธาตุก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีขอบสีอีกเห็นไหมสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเขียว อันนี้อาจจะเป็นธาตุหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมี Terran นะครับ Terran คือพวกนี้เป็น Terran หมดเลย แต่ว่าเรายังไม่มี Atlas แล้วก็ เวนฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกมานะครับผม ตรงนี้เราได้รับของอีกแล้ว อัปเกรดฮีโร่10 ครั้งนะ โอ้ได้เพชร50 แล้วก็มีหีบมาอีกแล้ว เปิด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  อันนี้อะไร Acquire 6 5 6 R AFK Go นะครับ เอาไว้ก่อน Go นี่ไว้ก่อนไม่รีบนะครับ มาดูถึงระบบ summon ต้องเราต้องเล่นถึงด่านที่1-12นะครับ เพราะฉะนั้นลุยยาวเลยไป อยาก summon แล้ว ลุยต่อด่านที่1-5นะ จัดไป ฮึบฮึบ โหคราวนี้มีปีศาจไฟแล้วก็ปีศาจลูกตานะครับมานี่ยิงปึ้ง พูดถึงแล้วไอ้ตัวหุ่นยนต์มันก็ยิงแรงนะ แต่มันชอบยิงแบบออกหันข้างนะครับ ทหารม้าเก็บ เมื่อเรียบร้อย Victory โอ้ยได้ชุดเกราะมาใหม่อีกแล้วไป next stage เลย เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ของผมว่าอย่างน้อยน่าจะไปถึง 1-12 ได้อะ โอ้คราวนี้สู้เหมือนตัวมังกรหรือแมลงอะไรสักอย่างนะครับ เป็น melee 2ตัวแล้วก็ข้างหลังนั้นเป็น range 2ตัวนะ โอ้เป็นควายเหรอ <laughs> เรานึกว่าแมลง แล้วข้างหลังนั้นไม่ใช่มังกรมันเป็นเหมือนนั่นม้านิลมังกรเลย นี่ตัวควรเรากวาดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยปืน double แล้วปิดด้วยม้า โอ้โหเอาไม่ตายแฮะ นี่มันมึนแล้วมัน stun เรียบร้อย ใช้เวลาแค่ด่านละนาทีเท่านั้นนะเล่นง่ายเล่นไวนะครับปิดไว้ก็เก็บเลเวลได้ด้วยนะครับ โอเคลุยด่านต่อไป อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูอีกรอบนึงนะครับมันจะมีเกี่ยวกับระบบ CP ระบบค่าพลังด้วยนะ คราวนี้สู้กับตัวอะไรนินจาเหรออะไรข้างหลังเนี่ยอะไรวะปลาหมึก โอ้ปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยอ่ะ โอ้แล้วเอาปืนไปกิน ป้าบหวาดก่อน รีบเคลียร์แถวหน้าให้หมด มาเราลุยกันไปเลย นี่หุ่นยนต์โอ้หุ่นยนต์นี่ยิงไม่โดน ไม่เป็นไรชนะแล้วโอเค ได้ปืนได้รับเครื่องประดับอะไรไม่รู้จะได้ของเรื่อยๆนะแต่ละด่านนะครับ โอเคมาถึง เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนที่เราเข้าไปหน้าก่อนจะสู้นะนี่ไงมันจะมีในส่วนของเรื่อง combat power นะครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของเรานะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยจะเป็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ combat power ของทีมนี้อยู่ที่ 1,744 นะครับแล้วก็ไม่มีออร่าที่จะเป็นแบบบัฟเสริมของเผ่าด้วยนะ เราจัดทีมเอาตัวเรนมายืนหน้าด้วยเดี๋ยวเหยียบก่อนเลยนี่ มันมีเขียวกับน้ำเงินเนี่ย นะยังที่เรายังไม่รู้นะครับว่าอะไรแพ้ทางอะไรนะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับนี่มันจะมี buff นะครับบวก ATK 20% HP 20% ก็คือ เกี่ยวกับฮีโร่ที่เราลงไปนะครับเป็น same race นะครับอันนี้ก็คือเป็นเผ่าเดียวกันนะครับ แล้วก็มีมากกว่านั้นจริงๆถ้าเราเอาลง5ตัวได้ก็จะได้ ATK 25 แล้วก็ buff 25 นะครับอันนี้คือเป็นเผ่าเดียวกันอย่างที่ผมบอกนะก็คือเป็นเผ่าเทอรันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องทีมนี่สำคัญนะครับเกมนี้โอเคลุยต่อ นั่นตัวอะไรไก่ใช่ไหม สัตว์ประหลาดเขาโคตรแฟนตาซีเลยอะแบบมีทั้งหุ่นยนต์ทั้งอะไรก็ไม่รู้ ตีกันนัวเลย <laughs> มั่วไปหมดเลย นี่ สอยซะแล้วก็ยิง จริงๆผมว่าหุ่นยนต์เนี่ยควรจะอยู่แถวหลังสุดนะเพราะว่าดูจากท่าอันติอะแล้วก็ตัวนี้ท่าตัวปืนท่าอันติมันจะเป็นเหมือนยิงขึ้นฟ้าแล้วหล่นลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยต่อก่อนเดี๋ยวผมจะขยับทีมนิดนึง โอเค ผมว่ามันน่าจะเข้าท่ากันเอามายืนกลางคู่เลยก็ได้นี่หว่า โอเคอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้คราวนี้ทีมศัตรูนี่พลัง 1,700 แล้วก็บัฟ25ด้วย ค่อนข้างสูสีมากแล้วมีมีลี2ตัวนะครับมี ตัวเรนอีก2ตัวโหผมว่าอาจจะติดเหมือนกันนะเนี่ยถ้าติดจริงคงต้องกลับไปอัพเวลแล้วก็ ใส่ของเพิ่มนะครับ นี่ ทหารทวนกวาดก่อนแล้วก็ตามด้วยปืน เบิ้ลไป พี่ม้าลุยเข้าไปเลย ไม่ติดไม่ติด ผ่านสบายนะครับ เรียบร้อยเคลียร์ไปอีกหนึ่งด่านอันนี้ 1-10 ได้ไหมเรียบร้อยไปแล้วหรือ 1-9 ว่ะ เลเวลเรา5แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขออัพของอีกนิดนึง นะจ๊ะอัพของก่อนอัพเวลด้วย อันนี้ใส่โอ้ใส่หน้าไม้เพิ่มได้นะครับแล้วก็ อัพเวลปึ๊บ อ๋อ ปั๊บ11ได้ไหมอ๋อ11ยังไม่ได้นะต้องใช้ของนะครับ มีคอสนะก็คือไอตัวเนี้ย30นะครับเม็ดแดงๆแล้วก็ อันนี้คือทองแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนไอยาสีฟ้านะ เดี๋ยวเราค่อยอัพแล้วกันเอาแค่เลเวล10ก่อน แล้วก็ตัวผมชอบตัวหุ่นนะ ถึงโอ้ตอนนี้ไอยาเราหมดนะครับยาสีฟ้าเราหมดตัวนี้ก็อัพได้แค่เลเวลเดียวเอง โอเคใส่ของก่อน ใส่ของกันเรียบร้อยหมดแล้วนะ ตรงนี้มีอะไรให้เรารับอีกแล้ว โอ้มียาเขียว EXP สีเขียว 2,000 นะครับแล้วก็ทอง 20,000 แล้วเพชรอีก250อัพได้ไหมเอ่ย สีเขียวเนี่ยเพิ่มมาอีก 2,000 นะครับนี่ อ๋อมันคือ EXP สีเขียวนี่ก็คืออัพใส่ตัวเขียวนะครับแล้วก็ ถ้าสีฟ้านี่ก็คือต้องอัพไว้อัพตัวฟ้านะครับอ้าวคราวนี้เลเวลเราตันแล้วนะถ้าจะอัพต้องจ่ายคอร์สนะครับ ซึ่งไอ้เม็ดแดงเนี่ยผมว่าหายากนะ โอเค มีต่อก่อน ปั๊บ Chapter ที่ 1-10 โอ้เราไปอัพพลังมาทีนี้ ค่า Combat Power เราขึ้นเป็น 2,300 นะ ผ่านสบายขึ้นแน่นอน รู้สึกว่าเราจะ auto ได้แล้วนะครับ โอเค จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่อง ulti นะ แต่ว่าจริงๆเราน่าจะบังคับเองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทหารม้าเราเนี่ย ก็จะวิ่งเข้าไปกลางดงนะครับ โอ้ไม่บอทไม่ฉลาดนะ ม้าตีหลังสุด หรือเป็นเพราะม้าติดมึนอยู่วะ ไม่แน่ใจว่าบอทฉลาดหรือว่ามันติดมึนพอดีนะครับ โอเค ผ่านอีกหนึ่งด่านนะครับ เอาลืมกดต่อ เอาไป challenge ต่อนะครับ ด่านที่ 1-11 หรือ 1-11 นั่นเอง จะจบ 1-12 แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาก่อนที่จะปิดท้ายคลิปไปนะ มาดูซิว่าการ summon กาชาเกมนี้จะ เกลือแค่ไหน <laughs> นี่ไงโอ้โหบอทไม่ฉลาดนะครับ พี่ม้าเราวิ่งเข้ากลางดงมาแล้ว โอ้แต่ว่ามันจัด แนวยิงดีอะ ม้าวิ่งเข้าไปก่อนแล้วหุ่นยิงตามนะครับ โอเค ดูแล้ว auto มันจะรู้ระบบมากกว่าเรานะ อ่ะต่อไปเป็นด่าน 1-12 นะครับ เป็นบอสเนาะบอสตัวเดียวเลยนะครับ สู้ด่าน melee เป็นบอส melee นะ โอ้โห บอสที่โตบัลเริ่มเลย สุดยอด พี่เจ๋งอ่ะ โอ้ไม่ได้คาดหวังว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเจ๋ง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 ชอบนะครับ เป็นคนที่ชอบตีบอสตัวใหญ่ๆแล้วนะ โอ้โห เข้าไม่ได้เลย โดนกวาดออกมาเมื่อกี้ เอาปืนยิงมัน เป๊ะ missile เจอทหารม้าเรา จริงนี้ทีมเรานี่รู้สึกว่าขาดไอ้นี่นะตัวฮิวนะครับ โหโดนตบกระจายโหบอสมันแบบ โอ้มันคือฮอนลิซ่านะคือกิ้งก่าเขาเหรอ มันโคตรโหดเลยว่ะ คือถ้าเลือดมันตีแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เราคงตายยกตี้อ่ะ โอเคผ่านเอาชนะมาได้แล้วนะครับ โหขนาดบอสด่านแรกง่ายๆนะยังตายอย่างเท่เลย โอเค ชนะมาได้แล้วนะครับโอ้ได้รับไอ้ตัวนี้ด้วยหินสีแดงนะครับ10 อันแล้วก็อันนี้เหมือนตัวสุ่มหรือเปล่า เรียบร้อยเราเคลียร์ ไปได้นะครับก็ไปโผล่ที่ chapter ที่2นะครับ เขาให้เรากลับไปที่ หน้าหลักของเรานะ Headquarter นะนี่ไงมา summon มีให้ทดสอบฟรีด้วย นี่นะครับก็คือ summon เราจะได้ระดับ S บวก1ตัวนะครับเมื่อกี้ไอ้ตัวเหลืองๆนั่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น summon แบบ10ครั้งเนี่ยใช้เพชรถึง 2,700 โคตรเยอะ โอเคไม่เป็นไรขอฟรีตัวหนึ่งก่อนละกัน อะไรเนี่ยยานอวกาศมาจากนอกโลกเลย โหมาจากต่างดาวอย่างนี้ต้องแบบ โอ้โห เยี่ยมเป็น Battle Medic อ๋อ Battle Medic คือเจ๊คนนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้คือ Spider Artillery นะครับ เป็นปืนยิงแบบ ถ้าใครเคยเล่นเกมไอ้รถถังฮะมัน จะบอกถูกนะ <laughs> ปืนยิงแบบวิถีกระสุนโค้งๆประมาณนั้นโอเคตอนนี้จริงๆเนี่ยเราสุ่มได้อีก2ตัวนะครับเพราะว่าเพชรมี600ถ้าสุ่มตัวเดียวเนี่ย300นะครับ ถ้าสุ่ม10นี่คือประหยัดไป300เพชรแต่ช่างมันเถอะ สุ่มไปเลย มาแล้วบินมาจากนอกโลกอีกแล้ว เรียกกำลังเสริมจากนอกโลก มาจะถือง้าวออกมานี่ขำกากเลย วับเป็น Blade Slave นะครับโอ้โห ดูขานี่มันเหมือน <laughs> ขามันโคตรตลกเลย โอเค เอาเป็นว่าขามันตลกแล้วกัน <laughs> เหมือนอะไรก็อย่าไปบอกเลย เคมาอีกตัวหนึ่งสุ่มมา เนี่ยได้สีเขียวนะรอบนี้ สเกลนะครับโอ้ตัวนี้ Combat Power น้อยอ่ะเป็นหุ่นยนต์เหมือน เกี่ยวกับพวกเรดาร์อะไรสักอย่าง นะครับโอ้ตรงนี้นะครับจะมี เกี่ยวกับว่าถ้าเราสุ่มฮีโร่เมื่อกี้มัน18นะครับพอเราสุ่มไป3ทีใช่ไหมตอนแรกเริ่มมามัน20สุ่มตัวไป1ทีแล้วก็สุ่มเพชร2ทีนะครับก็เหลือ17เนี่ยเขาเขียนว่าถ้าเราสุ่มจนครบเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับ Elite Hero นะครับเป็นฮีโร่ระดับ ตำนาน โอเค มาแล้วเดี๋ยวเราก็ จัดทีมลุยกันอีกสักนิดอีกสักรอบหนึ่ง มาดูที่ด่าน Challenge 2-1 เนอะโอ้โห ค่าพลังยังเยอะ อ๋อแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็น5ตัวเราใส่ตัวที่5ได้แล้วนะครับ ก็ขอเพิ่มเป็นไอ้นี่หน่อยเลยโอ้ตัวนี้ เป็น SR นะเป็นสีม่วงเลยนะครับอ๋อถ้าสีเนี่ย คือผมว่าเป็นระดับแน่เลย ใช่ไหม คิดว่าใช่เลยแหละ นะครับอ๋อเราได้เผ่าแอตลาสมา1ตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็น Terran หมดเลยเพราะฉะนั้น ก็ต้องจัดทีม Terran อยู่แล้วนะ5ตัวนะครับบวกไป 25% ลุยโลด นี่ดูโอ้โหหุ่นยนต์แมงมุมเรา ไหนว่าปืนวิถีโค้งของมัน <laughs> นี่มันปืนกลธรรมดานี่มีต้องปืนคนนี้นี่ นี่ไงปืนวิถีโค้งโอ้โหเป็นบาซูก้าเลย ลงกลางหัวตั้ม โหยิงรัวมากอ่ะ โห agility นี่สุดเจ๋งอ่ะ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นเกม Idle Tactic ที่สนุกนะแล้วก็ภาพเพิ่มโอเคนะขาดในส่วนของ เรื่องของ เสียงพากย์ไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นเกมแนวทางฝั่งของ ฝรั่งเนี่ยก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องเสียงพากย์นะครับผมแล้วก็ สุ่มกาชารู้สึกเริ่มมาเนี่ยเกมให้เพชรฟรีมาน้อยไปหน่อยนะ แต่ไม่แน่นะว่าถ้าเราเปิดทิ้งปิดทิ้งไว้นานๆนะครับ Idle เนี่ยบางทีก็ได้จากไอ้กล่องพวกเนี้ยเหมือนกันนะครับ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับอนิเมะเกมต่างๆนะครับเกมแนวแฟนตาซีต่างๆใน channel นะครับรีวิวเกมมือถือ ใหม่ๆนะครับใน channel แล้วก็ ไลฟ์สดโดยคุณออนตอนกลางคืนนะครับก็อย่าลืมมากด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ